อันดับที่1เรือใบมงบรรลัยไปไม่ค่อยถนัดไอสัตว์ถวายผ่านให้เท้าเส้นเล่นมุกเดิมเจิมด้วยซ้ายตะข่ายแทบขาดปราศจากเครื่องยนต์ใดๆใช้ตีนล้วนๆครับดูภาพช้าครับมงไม่ดีมีเฮียขึ้นบ้านจัดการรอบเดียวไม่เลี้ยวยูเทิร์นขอเชิญปรบมือเพราะนี่คืออันดับที่1
กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา การอบอุ่นร่างกาย หมายถึงกิจกรรมที่ทำเบาๆ ในจังหวะช้าๆ อาจมีตั้งแต่การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การย้ำอยู่กับที่เบาๆ การอบอุ่นร่างกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับสมรรถภาพทางกายนะครับผม ซึ่งแบ่งออกเป็น2ประเภทดังนี้ 1. สมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพ 2. สมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับทักษะ สำหรับเด็ก เยาวชน และประชาชนทั่วไปที่ไม่ใช่นักกีฬา ควรให้ความสำคัญกับสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพ ซึ่งจะมีส่วนช่วยลดปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคและปัญหาต่างๆที่เกิดจากการขาดการออกกำลังกาย โดยมีองค์ประกอบ 5 ด้าน คือ
1. ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เป็นความสามารถของกล้ามเนื้อที่ออกแรงเพื่อต้านกับแรงต้านทาน โดยความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ช่วยให้ร่างกายทรงตัวต้านกับแรงโน้มถ่วงของโลกได้โดยไม่ล้มนั้น เรียกว่า ความแข็งแรงเพื่อรักษาทรวดทรง ซึ่งใช้ในการเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐาน อีกชนิดหนึ่งคือ ความแข็งแรงเพื่อเคลื่อนไหวในมุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแขน ขา ใช้ในการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน เล่นเกมกีฬาหรือออกกำลังกายครับ 2. ความทนทานของกล้ามเนื้อ เป็นความสามารถของกล้ามเนื้อที่จะรักษาระดับการออกแรงติดต่อกันเป็นเวลานานๆ หรือหลายครั้งติดต่อกัน 3. ความอ่อนตัว หมายถึง ความสามารถที่กล้ามเนื้อหรือข้อต่อต่างๆ เคลื่อนไหวได้ระยะทางหรือมุมมากที่สุดครับ 4. ความอดทนของระบบหัวใจและไหลเวียนเลือด เป็นความสามารถของหัวใจและหลอดเลือดที่จะลำเลียงออกซิเจนและสารอาหาร ไปยังกล้ามเนื้อที่ใช้ออกแรงขณะทำงาน และขณะเดียวกันก็นำสารเคมีที่กล้ามเนื้อไม่ต้องการออกจากกล้ามเนื้อที่ออกแรงด้วย 5. องค์ประกอบของร่างกาย คือส่วนต่างๆ ที่ประกอบขึ้นเป็นร่างกายสำหรับดัชนีมวลกาย เป็นการวัดองค์ประกอบของร่างกายอย่างหนึ่ง ซึ่งสามารถบ่งบอกได้ว่าเรามีภาวะที่สมส่วน ผอม หรืออ้วนหรือไม่ การรักษาองค์ประกอบของร่างกายให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม จึงช่วยลดโอกาสเสี่ยงของการเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้
สำหรับงานวิชาพลศึกษา ให้นักเรียนบอกองค์ประกอบของสมรรถภาพทางกาย มีกี่ด้าน อะไรบ้าง ทำลงในสมุดวิชาครูพิเศษแล้วถ่ายรูปส่งครู